อยู่ไหนวะแป๊บหนึ่ง
หมื่นนะครับแล้วก็ในโรงพยาบาลสนามอื่น
กลุ่มปุ่มหนึ่ง
ๆอาการหนักอยู่ที่
หุยฉันลืมคัดลอกลิงก์เหรอ
สามร้อยสามสิบรายแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ที่
หุย ฉันลืมเหรอ
ห้านะก็หกจุดแสนถึงเก้าแสนที่เราทำกันได้ต่อวันก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่
ทุกคนกดแชร์และพิมพ์ว่าสามตัวตรงค่ะ
จะมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เสียชีวิตวันนี้กรุงเทพมหานคร
กดแชร์และพิมพ์ว่าสามตัวตรงด่วนเลยมาไต้หวันแตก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 จ้า
ค่อยๆลดลง ส่วนของปริมณฑล
แม่ก็เข้ามาเยอะแล้วก็หลุดบ้างเถอะ
เยอะหน่อยนะครับสิบสี่
อ่ะทุกคนขา เจ๊ขอคน ดวงหนุนนำกับเจ๊กดที่ลิงก์ด้านล่างด่วนเลยค่ะ ขอคนที่ดวงหนุนนำกับเจ๊นะคะมา กดลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่ามาจากเจ้นุ๊กเลยสามตัวตรงวันนี้มาปิงปองตัวที่หนึ่ง ไต้หวันนะคะไต้หวันฟัดฟาด ไต้หวันฟัดฟาด ไต้หวันฟัดฟาดค่ะ ไต้หวันฟัดฟาดกลุ่มแตกเบิร์ดกลุ่มแตกกลุ่มแตกไต้หวันกลุ่มแตก ทุกคนขาปิงปองตัวที่หนึ่งนะรอนอยเย็นทุกคนฮานอยตอนเนี้ย งองแง มันเข้ามาแปดวันหลุดไปแล้วสองวันนะ ก็ระวังระวังด้วยแล้วกันเนาะ อุ๊ยขอโทษค่ะทุกคน อามาปิงปองตัวที่หนึ่งเลขที่ออก วันนี้ใครกดลิงก์ด้านล่างเจ้นุ๊กขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ปังขอให้เฮงวันนี้ใครถูกโฉลกกับเจ๊ขอให้เข้าลิงก์ด้านล่างและเฮงเฮงเฮงปังปังปัง นะคะลิงก์ด้านล่าง มาปิงปองตัวที่หนึ่ง ห้างบ่าย เจ็ดปิงปองตัวที่หนึ่งคือหมายเลขเจ็ดค่ะ ใครเห็นเลขเจ็ดพิมพ์เจ็ดมา ใครเห็นเลขเจ็ดพิมพ์เจ็ดมาทุกคนค่ะใครเห็นลิงก์ด้านล่างบ้างคะกดเข้ากลุ่มฟรีกลุ่มเจ้นุ๊กใครอยากได้แนวทางฮานอยเข้าลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ
เหมือนลิงก์มันไม่ขยับเลยอะ
อุ้ยจริงเหรอ
เออ ลอง
ฉันปักหมุดผิดปะวะ สองเจ็ดหนึ่งห้า
แต่ว่ามันไม่
ขยับสี่ไปสองร้อยกว่าแล้วไปสองร้อยกว่าแล้วนะ ลิงก์ด้านล่างค่ะ
ลองเล็กๆเออมันเชื่อไม่ได้
อ่ะทุกคนขากดลิงก์ด้านล่างนะแม่เอาสี่ร้อยกว่าพอวันนี้
มันไม่ถึง
เออหมายถึงอะหมายถึงหมายถึง อ่ะมาทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊จะเอาสามตัวรัฐบาลให้อีกชุดแรกนะใครรอคือรอนะคะ อ่ะเจ็ดเห็นเป็นสี่เหรอ ฉันเจ็ดนะ แต่สี่กับเจ็ดมันก็เขียนคล้ายๆกันอยู่เนาะ เดี๋ยวหาเลขสี่ก่อนทุกคนจะได้ไม่ต้องเข้าใจผิด อ่ะทุกคนกดลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ เอาเลขสี่หายไปไหนวะแป๊บนึง ทุกคน สองสองสี่หกแปด เอาเลขสี่หายเหรอ แป๊บนึงนะทุกคน สอง สาม ห้า ศูนย์ แปด หกสี่เออสี่อยู่นี่ <laughs> โอเคทุกคนขา ใครรอรัฐบาลเจ้นุ๊กงวดวันที่สิบหกบ้าง อ่ะทุกคนกดลิงก์ด้านล่างกดเข้ากลุ่มฟรีได้เลยค่ะด่วนๆค่ะ ด่วนๆเลยค่ะ ทันคือทันไม่ทันคือวันหลังเลยนะ อ่ะสี่นะปิงปองตัวแรกคือเลขเจ็ด ปิงปองตัวแรกไต้หวันห้าเจ็ดเด้งเด้งแม่เด้งเด้งไต้หวันนะคะห้าเจ็ดนะคะอ่ะปิงปองตัวแรกคือเจ็ดนะคะเจ็ด เออแม่ส่งแนวทางด้วยอ่ะแม่ให้แนวทางเขา แม่
ตรงมา
อ่ะด่วนเลยแม่เดี๋ยวเขาไม่นี่ โอเคมาปิงปองตัวที่สองปิงปองตัวแรกคือเจ็ดนะ เจ็ดนะคะจะมาคู่กับอะไร เจมักมีเซอร์ไพรส์อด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  ชื่อกลุ่มหน้าเกงขามอังยี่ <laughs> นะคะ มันดูเอื่อยๆเนาะทุกคนแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึง